ท้องฟ้างามสดใสวิไลตา อยู่ห้วยทรายมองแล้วสง่าสุขสม มองดูอ่างเก็บน้ำช่างน่าชม ภูผาด่าง ภูผานางสม ดังจินตนา ความงามลึกลับประจักษ์จิต ให้ชีวิตนี้มองแล้วแสวงหา สุขใจเพลิดเพลินอุรา เมื่อมาชมอ่างเก็บน้ำห้วยทรายที่ตาดไฮอุ้ย อยู่ที่ห้วยทรายเอ่ย <laughs> โอ้ย งามขนาดพี่น้องเอ้ย เอ่อ ว่ายังไงครับท่าน เห็นแล้วเจ้าป่าภูพาน มันแห้งแล้งหลายได้นี่แล้วรายงานได้นี่ ต้องรายงานได้นี่ขุดลอกได้นี่เนาะ
แล้วก็ ระบบระบบการใช้น้ำของของชุมชนเนี่ยยังบ่ได้
อ่า
เพราะว่าปล่อยให้แห้งขนาดนี้ถือว่าอันตราย จริงๆก็ลึกสูงจากระดับน้ำสูงก็มาคันคูนี่มันเกือบเจ็ดแปดเมตร
อืม ถือว่าเลิกแล้วบ่นี่
ถือว่าลึกครับ แต่ว่าปัญหาคือระบบ
อืม อืม
ต้องถามชาวบ้านว่าใช้น้ำเป็นไหมนะ
อืม
นี่นี่คือภาวะถ้าเกิดช่วงนี้มันเกิดวิกฤตนี่ว่า ระดับน้ำเนี่ยคุณจะเอาน้ำที่ไหนถ้าเกิดปีนี้แล้วเนี่ยคุณตายเลยเนี่ยจบ
เดี๋ยวมันสิหมดล่ะ น้ำหมดเลย
ถือว่าถ้ามันหมดถือว่าหมดเลย